ดีทุกคนนะคะ Laddawan มารายงานตัว เอาลืมเขียนแคปชั่นจ้ะจบ รีบไปหน่อย รีบไปหน่อยลืมเขียนแคปชั่น โอ้ฉันเนาะ ดูความรีบของตัวเองเฮ้ยมันมีมันมีขึ้นหน้าจอแบบว่า top fan ด้วย เลิศเลิศอยากรู้จังเลย กดได้ไหม กดเล่นได้ไหม อยากเห็นน่ะอ่าหนึ่งสองอ่าโอเคเดี๋ยว หนูริพี่หนูริสวัสดี น้องนายหัวสวัสดีครับผม น้องๆมานี่เหงื่อตกเลยนะ <laughs> ขอบคุณขอบคุณหนูริมากๆเลยนะ ขอบคุณหนูริหนูริบอกว่าน้องนายหัวสวัสดีครับผมนั้นน้องนายหัวบอกว่าสวัสดีครับพี่แจ๋วคนสวยสวัสดีครับน้องนายหัวขอบคุณมากๆเลยนะอ่ะทุกคนเดี๋ยวจะมาเป็นแจ๋วห้านาทีนะคะห้านาทีแล้วพากันแบบว่าไล่พี่แจ๋วลงเลยนะเอาแค่นี้พอ นึกว่าจะใส่ในอิโมจิด้วย ในอิโมจิอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเธอก็ให้ฉันศึกษาก่อนเธอจะให้ฉันลงอะไรเยอะแยะ <laughs> น้องในหัวก็สวัสดีกับน้องหนูรินะจ๊ะ ขอบคุณหนูริมากๆเลยนะ หนูริก็เอารูปพี่แจ๋วไปทำนู่นนี่นั่นให้ขอบคุณ <laughs> เออเอาจริงๆนะพี่น่ะขี้เกียจนะหนูรินะ ได้ได้ได้เอาเอาใจเย็นๆใจเย็นๆน้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเธอก็อย่า <laughs> อย่าเหมือนอะไรนะแบบว่าอย่าดีดเกินน้อง ทำให้พี่พิงค์ให้พี่พิงค์ใส่แบบเจ้เลยนะโอเคดีไงว่างเกิน <laughs> เธอน่ะว่างเกิน <laughs> เออเออวันนี้วันศุกร์แล้วนะกรึบหรือยังน้องพี่ เจ้าชายน้องบิ๊กน้องบิ๊กเจ้าชายศักดิ์สินอยู่คนเดียวตลอดไปอ้าวยังไงนี่สวัสดีครับผมสวัสดีน้องบิ๊กนะครับสวัสดีครับผมวางจัด <laughs> หนูนี่บอกดีดดีดนะเออ <laughs> โอ้ทำไมมันร้อนนะตอนตอนอยู่บ้านเฉยๆนะกำลังแบบว่าจะขึ้นไลฟ์สดขึ้นไลฟ์สดดีหรือว่าไม่ขึ้นดีนะก็ยังปกตินะพอขึ้นเวทีปุ๊บโอ้โหเหงื่อมาเต็มอีกแล้วฉัน <laughs> หนูรีบอกว่าจัดไปแล้วสองเป๊กเออเธอเก่งเนาะเธอกินได้อะพี่กินไม่ได้จริงๆนะพวกเอ่อพวกสีขาวนะพวกเทนะเทคือเทคิล่านะแล้วก็พวกเอ่ออะไรนะอีกอันนึงอ่ะอีกอันนึงอะไรนะที่ที่บ้านเราก็ชอบกินกันน่ะอืมอะไรมันมีอะไรจัดไปจัดไปครับผมนะขอบคุณขอบคุณมากๆเลยนะเดี๋ยวนะอันนึงอันนึงอะไรนะที่น้ำขาวๆที่เขามันมีวอตมันมีวอตใช่ไหมมีวอตมีตะกิล่ามีวอดก้าโอซูไม่ใช่โอซูมันมีอีกอันนึงนะที่เอาที่เขาโรยเกลือน่ะโรยเกลือกินกับมะนาวน่ะเขาเรียกอะไรนั่นไง <laughs> ห่างหายห่างหายกับเอ่อพวกนี้นานนะจำชื่อไม่ได้ แจ็คเกอร์ไมเซอร์เหรอ ไม่ใช่แจ็คเกอร์ไมเซอร์สิ อุ้ย เดอะเกียร์ขอบคุณขอบคุณเดอะเกียร์ขอบคุณพี่บ่าวเกียร์นะมาสมัครสมาชิกให้อ่ะ ขอบคุณมากๆเลย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงตื่นเต้นตื่นเต้น save ก่อน save <laughs> อันไปกดปิดหน้าจอเฉยเลย Oh my god โอเค <laughs> ขอบคุณ ขอบคุณพี่บ่าวเกียร์มากๆเลยนะคะ อันไหนอันไหนเดี๋ยวนะ เอาแล้วฉันร้อนแล้วนะทุกคนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งร้อนมากเลย อยู่ไหน เอาพัดฉันไปไหน เอาเฮ้ย โอ้ <laughs> ร้อนร้อนหมานหมานเฮงเฮงขอบคุณขอบคุณไอ้เป่าเกียร์มาก ๆ เลยนะคะ เออ เนี่ยก็ตกใจตื่นเต้นหัวเราะก็ได้ พี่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 เป่าเกียร์เป็นยังไงบ้าง ผ่านเอ่อสี่พันชั่วโมงอย่างโอ้ยเนาะ ตื่นเต้นตื่นเต้นแหง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวได้ตังค์แล้วห้านาที เดี๋ยวขอต่ออีกห้านาที <laughs> ได้ตังค์แล้วขอต่ออีกห้านาทีนะ <laughs> กราบขอบคุณ ไม่ได้เลยไม่ได้เลย นี่พัดน่ะหิ้วมาจากเมืองไทยเลยนะเนี่ย ขอบคุณสำหรับ top เอ่อ top fan นะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลย ขอบคุณหนูดิได้สองคลิปอะ